เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เออใช่เหนื่อยมาก
ถึงเหนื่อยแต่เราก็ได้ทำความดีนะ
แล้วหญ้าที่เราถางเนี่ยเอาไปทำอะไรได้มั่ง
เอาไว้ทำปุ๋ยหมักชีวภาพไง
ดีกว่าเอาไปเผาไฟทิ้งทำให้โลกร้อน เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเถอะ
นี่เหมือนกันฟังจากสุดด้วยนะ ไปก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไป บำเพ็ญประโยชน์มา2 วันแล้ว วันนี้เหนื่อย ขอกินเยอะๆหน่อย
ซื้อมาใส่เยอะเลยจะกินหมดไหมเนี่ย
ใช่จะกินหมดเหรอ
ก็ไม่รู้นี่มันหิว อิ่มละ
ของเหลือเยอะแยะเลย
ทำไงดีเนี่ย
เธอจะทิ้งเหรอ
ก็คงต้องอย่างนั้นล่ะ
เราทำกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาตั้งหลายวัน แล้วเธอกินทิ้งกินขว้างนี้ เราได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันหรือเปล่าเนี่ย
ถุงพลาสติกที่เราใส่อาหารก็ทำลายสิ่งแวดล้อม กว่าจะสลายตัวก็ใช้เวลานาน
เรามาใช้จานหรือวัสดุธรรมชาติแทนถุงพลาสติกหรือวัสดุจากโฟมกันเถอะ
ใช่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ตอนพักกลางวันนักเรียนกินข้าวแล้ว ไปช่วยกันปลูกต้นไม้ต่อให้เสร็จนะ ไปพักได้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู คุณค่ะคุณครู
ปลูกต้นไม้อีกแล้ว ปลูกทำไมก็ไม่รู้ รอบๆหมู่บ้านเราก็มีป่ามีต้นไม้เต็มไปหมด
นั่นน่ะสิทำไร่ที่บ้านก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ต้องมาปลูกต้นไม้ที่โรงเรียนอีกเบื่อจัง
ทำไปเถอะนาเดี๋ยวก็เสร็จบ่นกันอยู่ได้
ก็มันร้อนนี่
ก็ปลูกต้นไม้อยู่นี่ไง จะได้มีร่มเงาไม่ร้อน อย่าลืมสิเราตั้งใจมาทำประโยชน์กันนะ
เออจริงด้วยเราบ่นทำไม
สยามนเธอจะไปไหนเหรอ
เราจะไปซื้อของหน้าโรงเรียนแล้วขออนุญาตครูแล้ว
เราก็เหมือนกันแต่ทำไมต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยร้านอยู่ใกล้แค่นี้เอง
รถใหม่ก็ต้องโชว์กันหน่อยเพื่อน
เราได้ยินที่เธอคุยกันนะ เราว่าวลิสาพูดถูก เราใช้น้ำมันอย่างสิ้นเปลือง และไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ใช่ ขอบใจนะสุนันทาเราเดินไปกันเถอะ เราไปด้วย
วันที่สามเดี๋ยวเย็นนี้เราไปหาเธอที่บ้านนะ
บ๊ายบายเย็นนี้เจอกัน
เธอมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะเลยมาให้เธอ
ขอบคุณนะ แต่เราใส่ไม่ได้หรอก คนละไซส์กัน
เราใส่แค่ครั้งสองครั้งเองยังใหม่อยู่เลยทำไงดี
เธอซื้อมาเธอไม่เสียดายเงินบ้างเหรอ เธอนั่นแหละเก็บไว้ใส่ต่อไป
ที่ผ่านมาเรากินทิ้งกินขว้าง ใช้ฟุ่มเฟือยไม่คุ้มค่า ถึงแม้จะเป็นเงินของเราก็จริง แต่ต้องสูญเสียทรัพยากรไปเป็นจำนวนมาก ทั้งวัตถุดิบ และพลังงาน แล้วถ้าคนทั้งโลกทำแบบเราล่ะ
ถ้านำไปทิ้งก็ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีก ใส่ซ้ำก็อาย แต่เสียดายงั้นก็ใส่ต่อไปละกัน
ถูกต้องแล้วครับ
การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนั้น มีวิธีการอยู่หลากหลายวิธี วิธีที่เรามองเห็น ศึกษา และเข้าใจได้ง่ายที่สุด คือ ศาสตร์ของพระราชา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงแก้ไขปัญหาดิน น้ำ อากาศ และป่าไม้ทุกพื้นที่บนผืนแผ่นดินไทย ด้วยวิธีการที่เข้าใจง่าย
เช่น ปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง ทำให้เราพอกิน พออยู่ พอใช้ และรักษาสิ่งแวดล้อม
ที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งซึ่งพวกเรารู้จักกันดี นั่นก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าอยู่อย่างพอเพียง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ฟุ่มเฟือย เราก็จะใช้ทรัพยากรน้อยลง สร้างปัญหามลภาวะน้อยลง สิ่งแวดล้อมที่ดีก็จะตามมา
กินอยู่อย่างพอเพียง
ต้องหลีกเลี่ยงเพิ่มขยะ
ใช้วัสดุธรรมชาตินะ
ลดละพลาสติกโฟม
พวกเราเด็กไทยทุกคนอย่าลืมนะคะ ร่วมทำร่วมคิด เสริมสร้างชีวิตที่ร่วมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งวัตถุดิบ
ทำท่าหลอก หน่อยหน่อย